สวัสดีครับ พบกับ MG Car Care Clinic อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการตรวจสอบสภาพรถยนต์นะครับ หลังจากที่เราวิ่งลุยผ่านน้ำท่วมมาแล้วนะครับ ผมจะแบ่งเป็น 2 ระดับแล้วกันนะครับ ระดับแรกก็คือระดับน้ำที่ ไม่เกิน 30 เซนติเมตรหรือครึ่งล้อ นะครับ ระดับที่ 2 ก็คือน้ำที่เกินครึ่งล้อขึ้นมา หรือ สูงเกินกว่า 30 เซนติเมตรนะครับ อันนี้เราเวลาเราขับอยู่เราจะรู้ได้ไงนะครับ วิธีการ ตรวจสอบง่ายๆ ก็คือเราดูรถข้างๆนะครับรถที่วิ่งอยู่ข้างๆเรา ถ้าน้ำอยู่ระดับล้อหรือสูงกว่าล้อนะครับ เราประเมินคร่าวๆก่อนนะครับ เรามาดูใกล้ๆกันครับ ระดับน้ำ30เซนติเมตรมาประมาณไหนนะครับ ครับรถโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ30เซนนะครับ ก็ประมาณครึ่งล้อพอดีเลยเห็นไหมครับ หรือที่ประตูก็ประมาณ เท่านี้ มันสูงกว่าขอบประตูก็จริงแต่ประตูมันมี2ชั้นนะครับ มันจะมีระดับขึ้นมาอีกนะอันนี้เรากะคร่าวๆว่าครึ่งล้อก็คือ รถอยู่ใน step ที่1นะครับ หรือ ระดับที่1สามารถขับไป ได้นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าเกิด เราเจอปัญหาน้ำท่วมที่ระดับ ไม่ว่าจะครึ่งล้อหรือสูงกว่าก็ตามนะครับ ให้เรารีบออกจากสถานการณ์น้ำท่วมให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ขับช้าๆนะครับ ใช้ความเร็วต่ำนะครับ แล้วก็ ระหว่างที่ขับไปก็ ระมัดระวังด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสที่จะเลี้ยวออกหรือจะหลบ ช่วงที่เป็นน้ำท่วมได้ยิ่งดีครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจสอบกันครับ เดี๋ยวมาดู step แรกกันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ หลังจากที่เราขับรถผ่าน น้ำท่วมนะครับ ที่สูงไม่เกินครึ่งล้อหรือ 30 เซนติเมตรเนี่ยนะครับ หลังจากที่เรา ขึ้นจากน้ำท่วมแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ ขับต่อไปได้เลยนะครับ แต่ ระหว่างที่ขึ้นจากน้ำแล้วเนี่ย เราสมควรที่จะต้อง เบรก บ่อยนิดนึงนะครับ เช่นเราขับไปแล้วความเร็วสักประมาณหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เบรกชะลอความเบรกแล้วก็เลียเบรกไว้สักพักหนึ่งแล้วเราก็ปล่อยนะครับ แล้วก็เร่งเครื่องวิ่งปกติแล้วเราก็เบรกนะครับทำอย่างนี้สัก 3-4 ครั้งนะครับ เพื่อให้ถ้าเบรกเนี่ย มันแห้งนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพของเบรกจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ รวมถึงจะทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่เรา วิ่งผ่านน้ำท่วมมาด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูที่ภายในห้องเครื่องยนต์ครับว่าเราจะตรวจสอบอะไรกันครับเรามาถึง step ที่2นะครับหรือขั้นตอนที่ 2 ก็คือการตรวจสอบภายในห้องเครื่องยนต์นะครับ ให้เราจอดรถในที่ที่ปลอดภัยนะครับ เราเปิดฝากระโปรงขึ้นมาดับเครื่องยนต์นะครับ เสร็จแล้วเราตรวจสอบ จากด้านซ้ายมือของเราไปนะครับ อันดับแรกเลยก็คือกรองอากาศนะครับ กรองอากาศเนี่ยเป็นตัวที่กรองเขาจะมีตัวกรองน้ำอยู่แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นช่วยการกรองน้ำอยู่แล้วชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าท่อของมันเนี่ยจะอยู่สูงนิดนึงนะครับแต่ถ้าน้ำสูงหรือน้ำถูกดูดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่มันดักน้ำไว้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้า น้ำสูงมากๆนะครับน้ำอาจจะเข้าไปอยู่ในกรองอากาศได้นะครับถ้าเราขับขี่อยู่แล้วเครื่องยนต์ดับนะครับแนะนำให้จอด แล้วอย่าสตาร์ทเครื่องยนต์ต่อนะครับ ให้แนะนำให้เรียกรถสไลด์มานะครับห้ามติดเครื่องยนต์ใหม่อีกครั้งหนึ่งเด็ดขาดเพราะว่าถ้าน้ำเข้าไปอยู่ในกรองอากาศแล้วนะครับระบบเครื่องยนต์เขาจะดูดน้ำเข้าไปนะครับอาจจะทำให้ลูกสูบ หรือการกลไกของเครื่องยนต์เนี่ยมันเสียหายได้อย่างเช่นก้านคดก้านงอนะครับเพราะว่า น้ำเข้าไปในระบบเครื่องยนต์นะครับถ้าดับแล้วแนะนำให้จอดเลยนะครับ ถ้ามันยังไม่ดับเราขี่มาได้นะครับรถเครื่องยนต์ยัง สตาร์ทขับขี่ได้ปกติเราจอดนะฮะเสร็จแล้วเราก็ตรวจสอบเบื้องต้นดู ความเสียหายต่างๆนะครับหรือเศษสกปรกถ้ามันเจอไอ้พวกเศษ อะไรก็ตามนะเราก็สามารถเอาออกได้เพราะเราดับเครื่องยนต์แล้วนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือพวกสายพานต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าที่บ้านมีผ้า หรือเรามีเวลาว่างก็อาจจะใช้ผ้าเช็ดนะครับทำความสะอาดหรือลมเป่าได้นะครับ ถัดมานะครับตัวน้ำมันเครื่องนะครับเราสามารถที่จะตรวจสอบเองได้นะครับโดยการดึงก้านวัดออกมานะครับ ใช้ผ้าสะอาดตรวจสอบดูนะครับสีน้ำมันก็จะเป็นใสๆนะครับถ้าเราเห็นอย่างนี้ ใสๆถือว่าปกติแต่ถ้าเป็นสีขุ่นๆคล้ายๆนมอันนี้คือมีน้ำหรือความชื้นเข้าไปในระบบครับถ้าเราเห็นอย่างนี้ก็คือปกติละ วางใจได้แล้วนะครับ เราก็เสียบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาครับด้านขวามือมาเรื่อยๆนะครับฝั่งนี้ก็เป็นด้านหลังเครื่องนะครับ พวกท่อน้ำนะครับ ตรวจสอบว่ามี อะไรไปกระแทกใส่มาหรือเปล่านะครับมันเสียหายไหมตอนนั้นเองนะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะตรวจสอบ ระดับน้ำมันของเกียร์ได้หรือดูน้ำมันเกียร์ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นระบบปิดนะครับ สมองเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับ อาจจะตรวจสอบแค่ว่ามันมีความชื้นอะไรหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับแนะนำไม่ให้ควรจะไปถอดมันเพราะเวลาถอดเนี่ยมันค่อนข้างจะต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับแนะนำไม่ให้ถอดออกมานะครับอาจจะใช้แค่ลมเป่าครับต่อมาคือตัวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับมันเป็นแบบที่ น้ำเข้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ต้องดูอะไรมันมากนะครับ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือตัวแผงฟิวส์นะครับเราสามารถที่จะแกะออกมาได้นะครับโดยวิธีการกดด้านข้างนะครับก็จะมีลูกศรอยู่เนาะแกะขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ สังเกตดูว่าถ้ามันมีไออยู่ในนี้นะครับมีน้ำเกาะหรือมีคราบเป็นความชื้นเนี่ย เราควรจะไปที่ศูนย์บริการแล้วนะครับแสดงว่าน้ำมันอาจจะกระเด็นเข้ามาอยู่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้นะครับซึ่ง ตัวนี้นะครับถ้ามันมีความชื้นเนี่ยมันอาจทำงานผิดปกติได้แนะนำให้ เข้าศูนย์บริการดีกว่าครับอันนี้เราตรวจสอบเบื้องต้นแต่ถ้าเราไม่เจออะไรเลย วางใจได้นะครับสามารถใช้ได้ต่อไปนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราลุยน้ำไปแล้วเนี่ยนะครับ ควรจะรถไปทำความสะอาดหรือไปที่ car care นะครับให้เขาล้างอัดฉีดน้ำที่มันสะสมอยู่ในรถนะครับเพราะว่าบางทีเราไม่ทราบว่าน้ำที่เราวิ่งผ่านมาเนี่ยมันมีสารเคมีหรือสิ่งสกปรกอะไรอาจทำให้สีของเราเนี่ยมีปัญหาหรือช่วงล่างมันอาจสึกกร่อนได้นะครับเนื่องจากน้ำที่สกปรกนะครับ อันนี้คือ step หนึ่งนะครับก็คือน้ำที่ไม่สูงมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปแนะนำ น้ำที่สูงกว่าระดับครึ่งล้อขึ้นไปเราจะตรวจสอบอะไรบ้างครับ